ไปตายซะไอ้จางอี้เฝิง ชิจ้า เฮ้ยมายากลหรือไงกันวะเนี่ยยังไม่ทันได้แตะต้องตัวพี่เฉาเลย เอ้ยลมพัดละมั้งน่ามันจะทำอะไรพี่เฉาให้กระเด็นได้อย่างนั้นได้ล่ะ เฮ้ยพวกแกยืนนิ่งอยู่ได้นั่นแหละทำไมไม่ไปจัดการมันวะ ครับผม พี่เฉาก็แค่ไม่ทันได้ตั้งตัวอย่าได้ใจไปเลยอีอี้เฝิงคราวนี้พวกเราจะไม่ให้โอกาสแกอีกแล้วละเจอไปหน่อย2 รุม 1ถ้าไม่อยากตายก็ขอร้องชีวิตสาคุกเข่าตอนนี้ยังทัน พวกแกจะเข้ามากี่คนผลลัพธ์ก็เหมือนเดิมเร่งมือให้เร็วหน่อยก็แล้วกัน มุกมิติควบแน่น พอเข้าสู่การชำระร่างกายขั้นที่2ก็ใช้หลิงชีได้สะดวกขึ้นต่อให้มีเป้าหมายมากกว่า1คนก็โจมตีพร้อมกันได้ เอ้ยไอ้จางอี้เฝิงแกคอยดูเถอะ ฉันจะให้ลูกพี่เสี่ยวปิงมาจัดการแกเป็นคนแรกพอถึงตอนนั้นแกไม่รอดแน่นอน รีบมานะฉันจะรอ เฮ้ไม่เป็นไรใช่หรือเปล่า เจ้าหลงเพื่อนสนิทของจางอี้เฟิง ไม่เป็นไรหรอกแล้วว่านายล่ะ เสี่ยวปิงน่ะมันเป็นอันธพาลที่มีชื่อเสียงเส้นสายยุบยับเต็มไปหมดเลยนะถ้าเขามาหานายเจอแล้วก็ มาก็มาสิจะกลัวทำไม ต่อให้มาก็เป็นกระสอบทรายชั้นดีได้นั่นแหละถ้าเจอคนเก่งๆก็ฝึกกับฉันสักหน่อยก็คงจะแจ๋วฮะอะไรนะ แล้วก็แถวนี้มีอะไรกินหรือเปล่าล่ะฉันหิวแล้ว ปกตินายเองก็กินที่โรงอาหารนี่นะทำไมจู่ๆถึงถามได้ล่ะ ในความทรงจำเดิมการกินข้าวที่โรงอาหารดูเหมือนว่าจะคุ้นเคยแต่ก็ไม่นะเนี่ย ปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมที่นี่ก่อนดีกว่าจะได้รู้ว่าใช้ชีวิตยังไง งั้นฉันไปก่อนแล้วนะถ้ามีอะไรก็เรียกฉันได้ นี่เขาใช้จางอี้เฝิงที่ฉันรู้จักหรือเปล่าเนี่ยทำไมเขาดูแข็งแกร่งจัง ทำไมฉันรู้สึกว่ามันมีอะไรแปลกๆไม่ชอบมาพากล ในโลกนี้คนส่วนใหญ่นั้นไม่เป็นผู้ฝึกวรยุทธ์กันพวกเขานั้นมีวิทยาการที่ล้ำหน้าทำอะไรได้สะดวกสบาย วิทยาลัยก็เหมือนกับสำนักที่ใช้ฝึกโรงอาหารก็คือสถานที่ที่เหล่าสาวกนั้นมารวมตัวกันกินข้าวส่วนบัตรนี่ก็เหมือนกับตาผ่านสำนักเติมเงินหรือใช้จ่ายอะไรนั่นแหละ ส่วนที่ยากที่สุดเนี่ยก็คือโทรศัพท์นั่นไง ถึงจะมีความทรงจำเดิมของเจ้าของร่างกาย แต่ก็เพิ่งเคยใช้เป็นครั้งแรกนี่แหละ ใช้ยังไงวะ เฮ้ ได้ยินหรือยังนะ ยู่เฉาไปทวงหนี้ครั้งนี้ โดนตีหนักจนเข้าโรงพยาบาลเลยละ แล้วก็คนที่ทำดูเหมือนว่าจะชื่อจางอี้เฟิงด้วยละ หานักเลงนั่นอยู่ระดับต้นๆของมอเราเลยนะ เด็กพละยังสู้เขาไม่ได้เลยงั้นเหรอ จางอี้เฟิงนี่สุดยอดเลยนะ สำหรับโลกนี้ วรยุทธ์นั้นเป็นที่สะดุดตาต้องเปลี่ยนสถานที่ละสิ เด็กคนนี้เคยอาศัยอยู่ในคฤหาสน์แห่งหนึ่ง พอพ่อแม่ตายไปเขาเองก็เลยย้ายเข้ามหาวิทยาลัยสินะ งั้นลองกลับไปดูดีกว่า คฤหาสน์ตระกูลจาง เจอแล้วเจอแล้ว ซ่อนอยู่ในเมืองที่วุ่นวาย หลิงซีเต็มไปหมดเลยนะเนี่ย เป็นตัวเลือกที่ไม่เลว โดยเฉพาะกลางระเบียงนั่น ชั้นสองมีหินหลิงจ้วนก้อนหนึ่งอยู่ มันดึงดูดหลิงซีรอบๆมารวมตัวและก็เป็นกระแสวน บำเพ็ญที่นี่น่าจะสำเร็จเร็วที่สุดได้ครึ่งทางเท่านั้นแหละ ปีบิงไม่บาน ฮะ คิดว่าจะหยุดฉันคนนี้ได้งั้นเหรอ กระโดดข้ามแม่งเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปีนเข้ากำแพงมาได้ยังไงกัน ออกไป เฮ้พ่อบ้านเฝิงที่ปีนเข้ามาในบ้านของฉันมันผิดงั้นเหรอ ไม่ต้อนรับฉันก็เรื่องหนึ่งแล้ว แถมจะไล่ฉันออกอีกงั้นเหรอ นายน้อยยังไม่รู้อีกสินะ บ้านหลังนี้ อารองของคุณได้ขายไปแล้ว วันนี้ผมเองก็มาเดินเรื่องแทนยังไงล่ะ ฮะ อะไรนะ ถ้าไม่เชื่อก็ลองไปถามอารองของคุณดูสิ ตอนนั้นไม่ใช่เหรอที่คุณนั้นได้มอบหมายบ้านหลังนี้ให้เขานะ เด็กคนนี้บริหารเงินไม่เก่ง มีญาติสนิทก็แค่อารอง แม้แต่คนที่ถูกเรียกว่าญาติก็ยังไม่คู่ควรกับความไว้วางใจ ตอนนั้นตัวเองนั้นต้องใช้หลิงซีปริมาณมากในการหลอมยา ยากที่จะแบ่งกำลังในการต่อสู้ ถึงได้เลือกทำในสำนักที่มีความมั่นคงและมีผู้ช่วย แต่ข่าวก็กลับรั่วไหลถูกลอบทำร้ายในขณะที่ใกล้จะเสร็จ ถ้ากลับไปได้แล้วก็ฉันไม่ปล่อยให้ตัวเองนั้นมีช่องโหว่แบบนั้นอีกแน่นอน ในความทรงจำของเจ้าของร่างกายนี้ บ้านหลังนี้บรรจุไว้ด้วยความอบอุ่นและความสวยงามของครอบครัว ถึงแม้ว่าพรสวรรค์ของเขาจะไม่เก่ง แต่เมื่อเขาต้องการที่จะบำเพ็ญ พ่อแม่ก็พยายามอย่างยิ่ง หาซื้อหินหลิงจ้วนมา เพราะคิดว่ามันจะมีประโยชน์ต่อเขา ที่เขาเลือกอาศัยอยู่ในมอก็เพื่อหลีกเลี่ยงนึกถึงภาพความทรงจำเก่าๆ มาถึงตอนนี้กลับไม่มีกำลังที่จะรักษาบ้านของตัวเองเอาไว้ งั้นฉันจะเอาบ้านหลังนี้กลับคืนมาให้เจ้าของร่างแล้วก็เป็นที่อยู่ซะเองเลยก็แล้วกัน อารองขายบ้านหลังนี้แล้วงั้นเหรอ เออไอ้ยาเจียงเฟิงงั้นเหรอ อาเห็นว่าหลานนอนอยู่ที่หมอแถมช่วงนี้เงินเองก็ขาดมือด้วยสิก็เลยปล่อยให้ขายไปนะเงินอยู่ที่อาแล้วนะเดี๋ยวอาจัดการเองถ้าเงินไม่พอใช้เมื่อไหร่ก็บอกอาได้เลยนะ ขอบคุณนะอารองน้ำใจงั้นผมจะรับเอาไว้แต่ว่าพ่อยกบ้านนี้ให้ผมถ้าขายเงินเองก็ต้องเข้าบัญชีผมสิ แค่ผมโทรศัพท์ไปคุยกับธนาคารเงินมัดจำที่อาได้จะย้ายเข้ามาในบัญชีผมอัตโนมัติสินะ พ่อบ้านกินบนเรือนขี้บนหลังคานะเรานะเรื่องใหญ่ขนาดนี้ไม่ปรึกษากันบ้างเลยฉันไล่แกออก ที่เหลือฉันจะจัดการเองแกจะไปไหนก็ได้เลย เฮ้ยไอ้ลูกหมานี่อย่าให้มันมากเกินไปหน่อยนะเอกสารสัญญาของฉันอยู่ที่ฉันแกไม่มีทางทำอะไรฉันได้หรอก อาชึบวิกหลุด ไอ้ยาผมของฉัน แกไม่ให้ฉันจะหาเองไม่เจอหรือไงกัน แต่นี่เองก็เป็นครั้งแรกเลยนะที่ฉันได้เห็นคนเก็บสัญญาของตัวเองไว้ในวิกนะโอ้สร้างสรรค์ดีนะเนี่ย นายคือลูกชายของเจ้าของบ้านใช่หรือเปล่า พวกเรามาซื้อบ้านหลังนี้นะ เฮ่ ย่านเจียวเฮ่หยานเจียว ไม่ขาย หาไม่ขายงั้นเหรอแต่เราจ่ายเงินมัดจำไปแล้วนะ เอาเป็นว่ามีคนขายลับหลังฉันนะนั่นถือเป็นโมฆะฉันเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ พวกเราอุตส่าห์เดินทางมาตั้งไกลนะพรุ่งนี้เจียวเจียวต้องไปรายงานตัวที่มหาวิทยาลัยแล้ว ทำยังไงดีล่ะเนี่ย รายงานตัวจริงใครงั้นเหรอ ผู้หญิงคนนี้อยู่มอเดียวกับเรางั้นเหรอนายเองก็เป็นนักศึกษาของมอจริงใครสินะ รุ่นพี่ใจดีขายบ้านหลังนี้ให้ฉันหน่อยสิ ไม่ต้องการขายก็ได้นะแต่บนสัญญาเขียนไว้ชัดเจนนะถ้าผิดสัญญาต้องชดเชย5 เท่าของเงินมัดจำ 50,000 หยวนคูณเข้าไปก็เป็น 250,000 หยวนคิดว่ายังไงล่ะรุ่นพี่ เจ้าของร่างนี้ไม่มีเงินเก็บไว้เราเองก็ยังต้องการจ่ายที่จะต้องใช้สำหรับการบำเพ็ญจ่ายเงินค่าชดใช้หนี้คงไม่คุ้มค่าละสิ สถานะบ้านของฉันน่ะตกต่ำมากเลยละจ่ายค่าจ้าง จ่ายค่าผิดสัญญาแบบนี้ไม่ไหวหรอกนะ งั้นเธอเปลี่ยนมัดจำเป็นค่าเช่าแทนหรือเปล่าล่ะฉันเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ฉันจะแบ่งพื้นที่ส่วนหนึ่งให้เธอเช่ากันแล้วกันนะเดือนละ20,000หยวน เอ๊ะอย่างนี้ก็ได้ด้วยงั้นเหรอ
I never give up. I got this, man, I got it.